ค่ะคุณผู้ชมคะบรรยากาศที่ถนนข้าวสารขณะนี้ค่ะก็เป็นไปอย่างคึกคักนะคะมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติค่ะเดินทางมาเล่นน้ำสงกรานต์กันที่นี่เป็นจำนวนมากนะคะซึ่งส่วนใหญ่ค่ะก็เห็นเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเป็นส่วนใหญ่ค่ะ โดยมาตรการรักษาความปลอดภัยของที่นี่นะคะก็เป็นไปอย่างเข้มงวดค่ะแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ดูแลอย่างแน่นหนานะคะพร้อมทั้งมีการตรวจการเดินทางเข้าออกของนักท่องเที่ยวด้วยค่ะเนื่องจากป้องกันการนำเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์แป้งและก็อาวุธนะคะเข้ามาในบริเวณถนนข้าวสารค่ะแล้วก็ป้องกันมิจฉาชีพด้วยนะคะนอกจากนี้ค่ะก็ พันตำรวจเอกจักรภพสุคนธราชนะคะผู้กำกับสน.ชนะสงครามค่ะก็มีการปล่อยแถวนะคะแล้วก็ให้นโยบายการดูแลความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวค่ะเพื่อให้ทุกคนนะคะเที่ยวอย่างสนุกสนานค่ะ
ก็เราวางมาตรการการดูแลรักษาความปลอดภัยไว้ ค่อนข้างค่อนข้างชัดเจนนะฮะเราเรามี การจัดการเป็นสองวงรอบวงรอบวงในก็คือการดูแลพื้นที่ที่ที่จัดงานก็คือข้าวสารรามบุตรี นะฮะแล้วก็มีการ ตั้งเป็นจุดตรวจค้นจุดช่วยเหลือ ประชาชนเนี่ยอยู่หกจุดนะฮะโดยรอบบริเวณ นะฮะมีทั้งตำรวจทั้งอาสานะฮะใช้กำลังตำรวจก็ประมาณสี่ร้อยคน ใช้อาสาอีกประมาณสองร้อยนะครับ แล้ววงรอบนอกเราก็เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจร นะฮะดูแลความเรียบร้อยดูแลเส้นทางประชาสัมพันธ์เส้นทางรวมทั้งการปิดถนนต่างๆด้วย
ค่ะคุณผู้ชมคะนี่ก็คือบรรยากาศการเล่นน้ำสงกรานต์ที่นี่นะคะซึ่งทุกคนนะคะก็ถือว่ามีความสนุกสนานคึกคืนกันเลยทีเดียวค่ะแล้วก็ทุกคนนะคะก็มั่นใจค่ะว่าที่นี่นะคะจะดูแลความปลอดภัยได้อย่างดีเลยทีเดียวค่ะ
สนุกครับ
สนุกไหมมามาที่นี่บ่อยหรือเปล่าคะหรือว่ามาทุกปีอะไร
มาทุกปี
แล้วมั่นใจในการดูแลความปลอดภัยของที่นี่มากน้อยแค่ไหน
อะไรครับ
มั่นใจในการดูแลความปลอดภัยที่นี่มากน้อยแค่ไหน
ก็มั่นใจมาก
ก็ มั่นใจ <laughs> มั่นใจค่ะ เพราะว่ามันดูปลอดภัยดีอะค่ะ
ครับมาทุกปีสนุกมากขอให้รักษาประเพณีไทยไว้ตลอดนะครับ อยากให้อยากอยากเชิญประชาชนชาวไทยนะครับโดยเฉพาะที่อยู่ในกรุงเทพมหานครให้มาเล่นน้ำสงกรานต์ที่นี่ก็ได้ครับเพราะว่าจะได้ไม่ต้องเดินทางไปต่างจังหวัดถ้าเดินทางไปต่างจังหวัดอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้มาเล่นที่นี่ปุ๊บพอเย็นปุ๊บเดี๋ยวเราก็กลับบ้านพรุ่งนี้เราก็มาเล่นกันใหม่แล้วก็ประเพณีสงกรานต์ขอให้ผู้สูงอายุนะครับมีความสุขและครอบครัวประสบความสุขความเจริญทุกๆคนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะก็ตอนนี้นะคะก็ขอเชิญชวนทุกคนนะคะมาเล่นน้ำกันที่นี่ค่ะและตอนนี้นะคะก็ทุกคนค่ะก็ถือว่าสนุกคึกคืนกันเลยทีเดียวค่ะ